ตั้งแต่แม่ฉันเสียไป ฉันก็คิดว่า พ่อจะเป็นที่พึ่งให้กับฉันได้ แต่นายดูดิ ตอนแรกก็ติดเมียใหม่ ต่อมาก็จับฉันขังไว้ในบ้าน แล้วสุดท้ายก็มาหลอกให้ฉันแต่งงาน พ่อทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
พ่อฉันก็หลอกฉันเหมือนกัน พ่อบอกว่าเขาเป็นหนี้พ่อเธอ และถ้าเกิดว่าฉันไม่แต่งงานเนี่ย พ่อเขาต้องติดคุก
พ่อฉันถึงขั้นไปทำหมายศาลปลอม เพื่อเอามาหลอกฉันแล้วบอกฉันว่าถ้าฉันไม่แต่งงานกับนาย บ้านนี้จะโดนยึด
สุดท้ายมันก็เป็นแค่เรื่อง
ขนมเปี๊ยะ
แล้วก็มากะลอง
นายคิดดูดิ ชีวิตฉันมีราคาเท่าขนมเปี๊ยะเองอะ
ถ้าเกิดว่า ลบเรื่องพวกนี้ไปทั้งหมด แล้วเราได้เจอกันในสถานการณ์อื่น แล้วเราได้ใกล้ชิดกัน ได้ดูแลกัน เธอว่าเธอจะรักฉันไหม
แค่มีคำว่าถ้า มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วชาย แล้วเราจะคิดไปทำไม
ฉันยอมรับนะว่าฉันก็มีส่วนผิดนะ แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ย ต้นตอมันก็มาจากพ่อของเราสองคนไม่ใช่เหรอ จริงๆเราสองคนเนี่ย เราก็รักกัน จริงไหม แตม เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เอาตัวจริงมาคุยกันเลย ไม่ต้องมีหลอก ไม่ต้องปลอมอะไรทั้งนั้น แล้วเราดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เราสองคนน่าจะเป็นคนที่เข้าใจกันมากที่สุดไม่ใช่เหรอ
อืม อ้าวไปไหนอะ
สวัสดีครับ คุณผู้หญิงคนสวย ผมชื่อชายนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเชอแตมค่ะ ฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าของบริษัทอสังหาพันล้าน
ชื่อก็เพราะมากเลยนะครับ มีชาติตระกูลอีก
อะไรเนี่ย
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
อืม ผมว่าคุณน่ารักมากเลยอะ และก็สวยมากๆด้วย เป็นแฟนกันปะ
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
อืมอืมอืม
ก็ได้ งั้นเราเป็นแฟนกัน
อืม เอิม แล้วบังเอิญว่า ผมเองก็อยู่ในชุดเจ้าบ่าวพอดีเลยอะครับ แล้วคุณเองก็อยู่ในชุดเจ้าสาว แต่งงานกันเลยปะ
ผมต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับก็น่าจะเกิดจากการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับขอโทษครับ
ครับผมก็ขอโทษแทนนายพลด้วยนะครับ <laughs> ความผิดเขาล้วนๆเลยครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ทำไมพูดอย่างนี้
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษนะครับขอโทษนะครับถ้าทำให้เสียเวลาขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษครับเดี๋ยวผมมีอะไรผมจะแจ้งไปแล้วกันนะครับ
เดี๋ยว มีโอกาสมาพบกันใหม่นะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ เราสองคนจะแต่งงานกัน
เฮ้ย
แต่ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่วันนี้ค่ะ เราสองคนรักกัน แล้วก็จะแต่งงานกัน แต่ไม่ใช่ในฐานะหมากในเกมติงตองของคุณพ่อค่ะ
หมายความว่าไงลูกแตม
ชาตินี้อย่าได้เจอกันอีกเลยค่ะ
ใช่ เกิดอะไรขึ้น
ลาก่อนนะครับพ่อ
ฮะ
เอ้า
เจอกันนะครับทุกคน
อะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบาย จะไปไหนกันลูกฮะเอ้าแตม คุยกันก่อนลูกมาแต่งงานกันก่อนจะพากันไปไหนนะ เอ้า ไอ้ พาลูกสาวไปไหนวะน่ะเฮ้ยเอ้าแล้วอันนี้ไปไหนกับเขาด้วยเนี่ย
ใช่ แต๋วจะไปไหนกันเนี่ย เราไปแต่งงานกันแล้วเหรอฮะ
เอ้า
จะไปไหน
เอ้าเฮ้ยไอ้ไอ้นี่หน่อย
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง